ไอ้ป่าลุง
สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดาว ตอนนี้น้องณัชชากำลังมาเก็บผักบุ้งพี่น้อง สิไปกินกับอันซุปหน่อไม้พี่น้องเอ้ย โดนๆ ได้กินกับซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้นี่กะบ่ได้กินโดนแล้ว ได้กินแต่แกงกับหมกน่ะ ได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย งัวมาเฮ็ดของเฮาจนว่า
เฮ็ดแบบงามเลย
แม่น มากินแล้วว่า เหลือแต่ลำมัน ปงนำก็บ่อยากทัน เพราะว่าเก็บกินตลอดเด้ ผักบุ้งนี่ก็ แกงหน่อไม้ดุแน่ นี่ ถ่ายกันเก็บ ผักหอมนี่ก็งามงาม มีผักหอมใส่อยู่แม่ เอาผักหอมนี่เนาะ งามแท้ๆ พวกนี้ปุ๊ ครับ อันพี่น้องบอกว่าอย่าเด็ดเอาเด้อ กระเทินนะพี่น้องเอ้ย ลืมถือมีดมา หอมหอม ผักหอมนี่นะ ป๊าดโถ หลายแท้หลายว่าพี่น้อง ไป พอละ ผู้เอามะเขือใหญ่ เขือสุกพุ้น ดีเอาเลย หมุนหมุน
หมุนหมุนบ่
แม่ย่าว่าสิเอาในมันไปกะ ปลูกใหม่พุ้นน่ะ สิเฮ็ดสวนอีกอยู่พี่น้องเอ้ย
ยังสิเฮ็ดอีกบ่
แม่น พู้นละ ฟังเบิ่ง ดึงโลดเด้อ ดึงโลด ตึ๊ด นี่ เขือใหญ่พอลงเลย ธันวาน้อย เตรียมเตรียมเอ้ย บรรยากาศครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝน โอ้ย ดีโดก็ไม่ได้รถกายนี่แม่นเห่าเลย เห่าทุกคนที่กายมา เวลาบ่เห่าคือเวลาบ่นอนเท่านั้น จ๊ะเอ๋ ลูกหลา
สบายดี
สบายดีป้าลุง
สบายดี เฮ้ย
สบายดีดู ยิ้มหวานดู ยิ้มหวานให้ป้าให้ลุงเบิ่งดูลูก
ยิ้ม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 
สบายดีตอนเที่ยงตอนบ่ายเด้อ น่ะ เออ
ซุปมะเขือ ซุปหน่อไม้ มานำกัน เมนูซุป มาเจอเมนูซุป มาพี่น้อง
ไปข้างนอกนี่ปกมันไหวบ่ มันมะเขือ มะเขือด้วยนะ บ่นี่อันไหนมันว่าอยู่
ได้
เออ พวกดีกาเลยนะ บ่ดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง อย่ามันนะครับ
กินอาหาร
สวัสดีป้าลุง
จักโมงกินข้าวมันก็ได้
2 โมง
2 โมง
มากับ 2 โมง ไปลงคลิปแรกมา 3 โมง
มันหัวอยู่
น้ำเจียมมากินข้าวด้วย
ไอ้ขอให้หมด
แนมหนาเลย
ไม่ได้ห่วง
มันอยากติบข้าวแล้ว
อะไร
ดูค่ะ ผมดูมันตามไป อันนี้คือเขายังยกว่าค่ะ นี่ตาจะเป็นอะไรจะกิน หยำนะฮะ จังมันได้จังมัน
ได้ยังเข้าปากวะ
แล้วเขามันยังเฮียปึ้งเลย อยาก
ข้าวกำลังเดินทาง เวลาซาปั้นให้ลูก บอกว่าที่กับเขาปาก บ่ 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 บ่กินลูก บ่กิน บ่กินข้าว บ่ มาทำไมมา
จักมอยหยาดอาจารย์ใด เธอบ่ได้กับทำหน่อย
เบอร์บ่ได้นี่นะ จังนั้นจะมีกระเป๋า มันกำลังสิจับมา ข้าห้องก็มาว่ะ ยกให้เลยแม่เนาะ ยังก็สิได้ดีขึ้น
ลูกอันนี้ไม่ได้ดีขึ้นเลย
จกเมื่อกี้กำลังจะดี
เขาแก่ฝุ่นเนี่ย มา แก่ แก่ฝุ่นงานเนาะ
ไปรถเนาะ
นึกจักเขาแก่ยังไง
ตกเลยค่ะ อ๋อ เพียนอ่ะ
ซีเมนต์ติ
มันบ่แก่เลย
ทำไมมันอยากตก ถ้าอยากตกกาก็ตกได้ ได้เรื่องบ้านได้เนาะ
มันไปปลูกกัน
มันใหม่กันเรื่องเขาอยู่บ้าน
แล้วคือบอกว่าวันนี้
บอกนั่นยังมาปลูกนั่นค่ะ
ในอันนี้ อ้าว มี
ปลูกวันไหน
ปลูกนั่นมีข้างน้องค่ะ
แล้วลุงก็คือว่า เพราะมันมัดบ่เทิง มันมัดแต่ในงอน นะ
ตาตัวตามันนะ ติดตามของตา แนมบ่ครับ อืม นี่กระแนงมันหน่อยเนาะ
ไปเลยลงเที่ยงกับบ่ขึ้นมาเลยพี่น้องเลย
โอ้
และตอนแรกแหละยังแม่
น้ำข้อน้องนัชชาผม
เออ
กับแม่บ่ ต้องคุณใส่กับแม่
บ่ลงดอก
ผมขออภัย
มันก็เธอ มันก็กระพิ้วค่ะ
ใกล้เที่ยงเดี๋ยวนี้
น้ำข้อฮะน้ำขมักขมักค่ะ
ก็ไม่เงินแบบ ก็ขอจะนะ
อืม
แกมเที่ยงตัวเด้
แกมเทียงตัวน่ะ
เขากำลัง
อืม
เดี๋ยวจะไปหลัดอันน่ะเศร้าเยอะ
มีหมึกข้ออยู่บ่เลย
ก็เขาบ่รู้
อืม
ต้นยังงานหนึ่งยกเลย
เป็นไร
ต้องมีการเสียง
ต้องเข้าใจนะ
มาแล้ว มาแล้ว
ใช่
นี่เลยมาแล้วจะพักจะพัก
ครับกิน
ดัง
อย่างมาแล้วเขาเลือดแล้ว บังเลือดบังเลือด
อืม
ไปตู้เฮ็ดนี่
เอาไปนั่งที่เขาหนึ่งห้ามสียิ้มนี่ กระดาษลูกเขาที่คอลูก
อืม อยาก
บืนจะได้ปะ
บ่มีเราจับระบาด
มันมีนกจะไป
คือสิจอบฟังนะคะสิว่าเพิ่นดู
จบ
น่อยน่อยหน่อย
เป็นไงกับผมมาซ้ำเอ้ย
เห็ดบ้านเย็นกันหมดเลย
เงาบ่เนาะเป็นคนเดียว
นี่จึงงอกกันไปแล้วบ่
งอนกันพี่น้อง
เรื่องงอนกัน เงาเงาเงา มึงเผาแล้ว
ก็อยาก
บ่อยากเลยอะ
บ่อยากนะได้
ไม่มากิน อยากไปล้างมือกินแล้ว
หายไปไหนวะ
เอาแล้ว
กองเงินเธอไปใช้ค่ะ ผู้หามือแค่น่ะทั้งหมวกผู้
หายไปไหน เนี่ย
กินบ่ทันที่ค่ะ
กันแล้วมันยังเหลือ
ก็อยู่ต้องมาถามยังเก็บไว้กินอยู่คนเขาบ่อาบหาทง
เอามาของขั้วใส่นี่เหรอ
จะติด จะติดยังวัน 8,000ได้
อืมเอา
ก็สิลืมไปแล้วบ่ หูตัก เออแบบเยอะหำ
หาเห็นจ้ะ มึงกินข้าวบ่เฮ้ย
มันกินเรื่องเสียมัน
กินกับหยัง เฮ็ดหยัง
แล้วยังออกไวแท้
มกหน่อไม้
อืม
มกหน่อไม้กับ หมกหน่อไม้กับตุ่มหน่อไม้แจ่ว
สบายไปลุงนะ
ไว้ป่าดุ้ง
มาบ่ทันเห็นวันเย็นครับ
แซ่บ
อืม
อืม
สวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับ อืม
ว่างไว้เพิ่นบ่อยู่เนาะอืมอืมอืม เหงาอยู่บ่ไปเล่นผู้เดียว
มาหรือเปล่า อืม
งานเจือง
อืม
นอนหากระตื่น ไปนอนอยู่ไส
ยัง
คุณชมข้อคนน่ะ บ่แม่นติ มันเขายังไปเห็นอยู่
ไผนั่นน่ะห้ามนอนอยู่เทิงเตียง
นอนหลับตาเลยเนาะ นอนหลับตาเลยมา นอนหลับตาแล้วมา
มีหอดใช่หรือเปล่า
คอยได้ปลูกเขาจะปลูกในอันนั้นแหละ ในยัง ในหมัก
บ่สิพี่น้อง
นี่ อันหน้าเป็นเฮาดี เออ ว่าที่ขวานเลย เออเออเออ
เอ้ยไปไป ไปลูก
ไปแค่ได้พี่น้องเอ้ย ธรรมดาจะที่ไหนน่ะ
นี่นี่แหละ
มาแล้วดอกน้องอันที่อันนั้น
หายไม่มาหายมาหากันดูนะ แต่มีน้อยเออ
น่ะหาให้เอื้อยหักคา น่ะ
ได้
มันก็
มักมีปูนใช่ปะ
อ่ะจุกเข่าเลย
บ่ตกบ่ฝนไปเลยแหละ
ไปยับไป ยับไปข้างนอก
ผมไม่เคยกินผักอันนั้นเลย ดีค่ะ
เอาเลยทางอื่นก็ได้แม่ ตัวกินได้ปะมา บ่คือตัวเป็นอันนี้แหละ
มันเป็นดีๆทางขึ้นเนาะมันเปิดบ่ได้นะเพลงเนาะมัน
ยังแงนมาลำลังเลย
สนใจเรากินถึงเลย
อืม
ทำหน่อย
ยังแน่มือเอื่อยอยู่
พี่เอาได้พี่
จิ๊ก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  มึงดู
สีบอก คือกันหน่อยเนาะ แต่หมีเป็น
เอา อุ้ย วาดรูปคือเก่าบ่ล่ะค่ะ ยังเหี่ยวห้ามนี่
แสดงว่าลงไปทำใจ
<laughs> ทำใจได้แล้ว มาชวนหมู่เลยนะบัด
อาทิง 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 อาจจะอาทิงหน่อยนะ อาจจะอาทิงหน่อย
ก็บ่ลงไปง้อกันเด้
เขาเห็นกันอยู่
กำลังสิให้น้ำชาไปง้ออยู่
หมาก็บ่อยากไปนะ อย่ามา ได้ปฏิบัติลูก
ให้น้องลิ้นนี่ ให้น้องยืนลิ้นอยู่ จับไป
หมูหลาย
หมูหลายสิปากเปียกบ่นี่ เราเปียก
จ้ะ เช้าว่าไก่อยู่นะ เราโหว่าไก่ก็เป็นเนาะ
ก็ไก่เนี่ย
ก็ออกภาษาเป็นแล้ว นั่งออกไก่แจ้ง
ตะกี้ว่าเย็น
บ่หา หาว่าไก่บ่ เจ้าเรียกว่า
ไก่ ข้อยบ่ได้กินเผ็ด อันนั้นบ่ได้เผ็ดเด้อ เผ็ดอยู่ไหม
เนาะ
โอ้โห โอ้โห
ตัวเอาขึ้นมาได้ มันมาก
เธอ เธอ
แข็งแรง แข็งแรง
ยืนเฉยน่ะ มันเป็นแนวเพิ่นอยากได้ ตัวนั้นก็จะก้มเอา ตัวนี้ก็จะจับ
วาดรูปแล้ว มี
เพลงก็ไม่มีเดี๋ยวทำรสชาติเด้อ
มาได้เขาจะวาดรูปนี้เป็นน่ะ มื้อนี้โอ้ย ธงห้าบนหักไปนะ วู้ วางแหว่ง บ่หันจับ
ไปซื้อตลาดอยู่บ่
บ่ได้ซื้อ
มันเบิดเลย มีเงินอยู่
พบกันใหม่เด้อพี่น้อง ขอบคุณของคุณพี่น้องหลาย
อาทิ อาทิเด้อ